สวัสดีค่ะ มาเจอกับหน่อยอีกแล้วนะจ๊ะ นี่จะพามาเฮ็ดแกงปลาแขยงใส่หน่อไม้ส้มนะจ๊ะ กำลังนึกชื่อว่าจะเอิ้นขยงหรือขะแยง <laughs> หน่อยจะบอกว่าหน่อไม้ส้มนี่ก็หน่อไม้ส้มใหม่นะจ๊ะ จากไร่ณัฐกรเราเอง ปลาแขยงนี่ก็ของตาหมูนะคะ เพิ่นหามาฝากจ้า
ตอนแรกก็ตำพริกกับตะไคร้ใส่กันนะคะ ตะไคร้ก็ยายหวินเอามาให้นะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมแดงนำนะจ๊ะ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอแหลกแล้วก็หน่อยก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ใส่เกลือป่นเล็กน้อย
จะบอกว่าเมนูนี่คือแบบว่ามีแต่คนให้วัตถุดิบมาเลยนะจ๊ะ บ่ได้ซื้อแม้จักบาทเดียวนะจ๊ะ มีแต่หัวหอมน่ะที่ซื้อของในร้านเองนำนะจ๊ะ บ่ได้ซื้อจ้ะ เมนูนี่ก็เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ บ่ยุ่งยากเลยจ้ะ ตำพริกแกงละเอียดเสร็จแล้วนะจ๊ะ เฮาก็ตั้งน้ำให้เดือดนะจ๊ะ มื้อนี้หน่อยอยากกินข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะจ๊ะ นึ่งข้าวเหนียวนำนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ตั้งน้ำฮ้อนให้เดือดๆ เลยนะคะ แล้วเอาพริกที่เฮาตำไว้นะคะ พริกแกงที่เราตำไว้นะคะ ใส่ให้เดือดนะคะ พอเดือดเสร็จแล้วอะ น้ำลายแตกอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เดือดๆ เสร็จแล้วก็เฮาก็เอาปลาแขยงใส่ลงไปนะจ๊ะ แต่เขาบอกว่าห้ามคนเด็ดขาดนะคะ ปลานี่หน่อยก็เฮ็ดเองนะคะ ตัดเงี่ยง ตัดแบบเอาไส้อิหยังมันออกนะจ๊ะ ใส่ปลาแล้วบ่ต้องไปคนมันนะคะ เพราะถ้าคนมันจะคาวนะจ๊ะ พอต้มจนปลาสุกแล้วอะนะคะ ก็ค่อยเอาหน่อไม้ส้มใส่นะจ๊ะ หน่อยก็รอแบบให้มันเดือดๆ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ใส่เกลือคือปรุงตามชอบเลยนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า แล้วก็ผงนัวนะคะ หน่อยใส่น้ำปลาร้า 3 ช้อนนะจ๊ะ <laughs> ชิมรสชาติได้นะจ๊ะ มักแบบว่ารสชาติแบบใดนะจ๊ะ แล้วก็ต้มจนให้มันเดือดนะคะ เนี่ยค่ะ ผงนัวเล็กน้อยนะคะ ระหว่างรอปลาสุกนะคะ หน่อยก็มาส่ายข้าวนะจ๊ะ ข้าวเหนียวหัวตำห้ำมาตอนเช้านี่นะจ๊ะ หน่อยใส่น้ำอุ่นไป มาแค่ครึ่งชั่วโมงนี่ก็ได้กินแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นข้าวแบบใหม่นะจ๊ะ เป็นข้าวตลาดนะจ๊ะ มันก็นิ่มดีค่ะ แบบอยากกินมันต้องกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ เพราะหน่อยซุปหน่อไม้ส้มอีกนะจ๊ะ กับแกง มันต้องเข้ากันกับข้าวเหนียวนะจ๊ะ ก็เลยมันคิดพ้อว่าต้องกินกับข้าวเหนียวนะคะ มานึ่งตอนเช้านะจ๊ะ ค่อยได้นึ่งกินบ่อยนะจ๊ะ เพราะว่านึ่งทีใดมันก็แซ่บแซ่บนะจ๊ะ แล้วมันก็แน่นนะคะ แล้วมันก็จะอ้วนนะคะ ข้าวเหนียว โดนๆ เทื่อหนึ่งจะนึ่งเทื่อหนึ่งนะคะ ก็จะหาเมนูที่มันเข้ากันกับข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ส้มนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ก็ต้มไปอีกสักระยะสักแป๊บหนึ่งเนี่ยล่ะจ้ะ รอให้เดือดอีกจักหน่อยเนี่ยค่ะ พอเดือดแล้วเราก็เอาผักใส่นะจ๊ะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบแมงลักหลังบ้านหน่อยนะจ๊ะ ไปตัดมานะจ๊ะ แค่นี้ แล้วก็มีลูกโดดนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะจ๊ะ แกงหน่อไม้ส้มปลาแขยงหน่อยนะจ๊ะ
แซ่บมากเลย ซดฮ้อนๆ น่ะ มันลงคอมากเลยจ้ะ กินกับข้าวเหนียว แล้วก็มีซุปหน่อไม้ส้มหน่อย แซ่บบักคักเลยค่ะมื้อนี้ ดูนะคะ เมนูเช้านี้หน่อยมีอะไรบ้างนะคะ เนี่ย ซุปหน่อไม้ส้ม ผักแกล้มที่ปลูกเองนำนะจ๊ะ กระเจี๊ยบนี่ก็ของแม่ปลูกให้ แล้วก็ผักกาดเนี่ยก็ปลูกเองนะจ๊ะ เมนูนี้
แบบอร่อยแซ่บๆ เลยค่ะ แล้วก็มีไก่อบด้วยนะคะ ปลาทอดด้วย มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เด้อ
ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่ชมคลิปจนจบนะคะ คลิปหน้าเจอกับหน่อยใหม่อีกนะคะ สวัสดีค่ะ